เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วงหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังกะมาแบ่งปัน รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายในเด้อ หยุดนอกใจเธอ จิตใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบอก ซื้อของมาให้ ข้อความ เพราะไม่เพราะก็ฟังให้หน่อยนะคะเนาะฝึกร้องครั้งแรกค่ะ ได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ บ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่หนุ่มเมียเพ้อ ไอ้เฝ้ากลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง มาฟังเพลงตั๋วแฟนว่าจังใด ในการจะร้องให้ฟังค่ะเพราะไม่เพราะก็ฟัง ทนฟังหน่อยนะคะให้การสนับสนุนในการหน่อยค่ะรู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายในเด้อ หยุดนอกใจเธอ จิตในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านบ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ ใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน หวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังกะมาแบ่งปัน ซื้อของมาให้ ข้อความบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายในเด้อ หยุดนอกใจเถิดจิตใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ บ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ บ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ ซื้อของมาให้ ข้อความบ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจัง อายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกัน มาอยู่กับน้องนานๆบอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่ฮักบ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับ ฝึก ปุ๊บร้องปั๊บเลยค่ะ บ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วงบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่ บ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจัง อายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกัน มาอยู่กับน้องนานๆ ฝึก ปุ๊บร้องปั๊บเลยค่ะ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพ้อ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่ฮักบ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพ้อ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ ซื้อของมาให้ ข้อความ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ หนุ่มเมียเพ้อ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง หนุ่มเมียเพ้อ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ ใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ ได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ บ่สงสารเป็นอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเถิดจิตใจ ไปมาหานางเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบหัก คบหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้าน เพราะไม่เพราะก็ฟังให้หน่อยนะคะเนาะฝึกร้องครั้งแรกค่ะ หวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังกะมาแบ่งปัน เออเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง มาฟังเพลงตั๋วแฟนว่าจังใด ในการจะร้องให้ฟังค่ะเพราะไม่เพราะก็ฟัง ทนฟังหน่อยนะคะให้การสนับสนุนในการหน่อยค่ะ ซื้อของมาให้ ข้อความ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วงจึงเลยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจัง เพราะไม่เพราะก็ฟังให้หน่อยนะคะเนาะ